นี่คือ สิบ อันดับยอดแข้งนิวคาสเซิลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก part สอง อันดับ ห้า ดาวิด ชิโนล่า ปีกซ้ายหน้าหล่อ เป็นกำลังหลักของนิวคาสเซิลในยุคที่เล่นเกมรุกสุดมัน สุดยอดพรสวรรค์ในการเลี้ยงบอล ยี่สิบสอง ประตู ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ อันดับ สี่ เช กิฟเว่น หนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในพรีเมียร์ลีก ความสามารถในการป้องกันประตู และปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว รับใช้ทีมยาวนาน สิบสอง ฤดูกาล ลงสนามรวม สี่ร้อยหกสิบสอง นัด อันดับ สาม พอล แกสคอย กองกลางตัวรุกอัจฉริยะชาวอังกฤษที่เอาชนะคู่แข่งด้วยพรสวรรค์ในการเลี้ยงบอล เติบโตจากนิวคาสเซิลอะคาเดมี่ ลงเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี อันดับ สอง ปีเตอร์ เบียดลีย์ กองหน้าตัวต่ำชาวอังกฤษที่มีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบ ทักษะการจบสกอร์ มันสมองในการหาพื้นที่ และ vision การจ่ายบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู สี่สิบสาม แอสซิสต์ อันดับ หนึ่ง อลัน เชียเรอร์ กองหน้าชาวอังกฤษที่มีการสับไกสุดทรงพลัง และทักษะในการวิ่งเข้าพื้นที่อันตราย ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีก สองร้อยหกสิบ ประตู